สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่การออกแบบอักษรแรกของลายเซ็นค่ะ และอักษรที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คืออักษร ฟอฟัน นั่นเองค่ะ อักษร ฟอฟัน เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอามาทำเป็นชื่อจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีเลยนะคะ ก็ยังมีคนที่ใช้ชื่ออักษร ฟอฟัน นำหน้า อย่างเช่นชื่อฟ้ารุ่ง ฟ้าคลามนะคะ หรือจะเป็นฟาริดา ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อของผู้หญิง ฟ้าใสก็ได้นะคะ แล้วก็โดยมากส่วนใหญ่จะเอามาทำเป็นชื่อเล่นกันซะมากกว่า ชื่อเล่นหนึ่งพยางค์อย่างเช่นชื่อฟลอย ชื่อเฟิร์ส ชื่อเฟียส อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือชื่อโฟกก็ได้นะคะ จะเห็นอักษร ฟอฟัน อยู่ในตำแหน่งของชื่อเล่นซะมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อักษร ฟอฟัน นำหน้าเนี่ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ด้วยความที่จะเป็นคนที่เหมือนกับไม่คิดอะไรเยอะ เป็นคนที่ขี้เล่นนะคะ ชอบที่จะสนุกนะคะ หาเรื่องราวที่มันไม่ค่อยปวดหัวเข้ามาอยู่เข้ามาสู่เพื่อนรอบข้างอยู่เสมอๆนะคะ อักษร ฟอฟัน ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดค่ะ เพราะฟันมันก็เกี่ยวกับในช่องปากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดดีก็เป็นสีไปดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าพูดไม่ดีนะคะ ความมีเสน่ห์ก็หดหายไปได้เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างชื่อนะคะ อย่างเช่นชื่อฟ้าคลามค่ะ ฟ้าคลามการเซ็นชื่อควรจะเซ็นอย่างไรนะคะ ในตำแหน่งของอักษร ฟอฟัน นะคะ ต้องระวังค่ะ มุมแหลมของตัวตรงกลางของ ฟอฟัน ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเซ็นมุมแหลมของ ฟอฟัน เนี่ยให้มันแหลมพุ่งขึ้นมามากจนเกินไป มันก็ส่งผลทำให้ตัวเจ้าของชื่อเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแข็งกระด้างไปนิดนะคะ แล้วก็หาศัตรูเข้าหาตัวเองได้ง่ายนะคะ อันนี้เป็นอักษรที่ลักษณะการเซ็นรูปแบบการเซ็นนะคะ ก็คือมีมุมโค้งของตรงกลาง ฟอฟัน นะคะ แล้วก็เปิดช่วงปลายของหางฟอฟันขึ้นไปนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่าจะทำให้เงินเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนอักษรบริวารก็คล้ายๆคลิปอื่นๆ ก็คือเซ็นติดต่อกันและไปขมวดที่ช่วงปลายของชื่อนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของชื่อที่เซ็นแล้วมีปัญหาอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเซ็นแล้วมีปัญหาแน่นอน ปัญหาจุดแรกก็คือความแหลมของตัวฟอฟันนั่นเอง แล้วก็เป็นความแหลมของตัวขมวดกลมด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะส่งผลทำให้เขาเนี่ยเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว เพราะว่าพลังของธาตุไฟมันเข้ามาอยู่เยอะ แทนที่จะเอ่อเขาเรียกว่าคิดเอ่อเขาเรียกว่าใจเย็นหน่อยก็มันมีพลังของธาตุไฟเยอะมันก็ส่งผลทำให้ตัวเจ้าของลายเซ็นเนี่ยใจร้อนวู่วามนะคะ แล้วก็พูดอะไรโดยไม่ยั้งคิดได้ แล้วมาดูจุดที่สองค่ะนะคะ ไม้โท ไม้โทนี้ขีดค่าแล้วก็ตัดเข้าไปที่เส้นฟอฟันเลย อันนี้เป็นส่งส่งผลที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เพราะว่าเอาปัญหาอุปสรรคมาติดตัวเลย แล้วก็หาเรื่องเข้าหาตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นลักษณะของการสร้างศัตรูได้ง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นต้นด้วยชื่อ ฟอฟัน นะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการเซ็นลักษณะแบบนี้นะคะ เซ็นแบบไหนถูกต้องนะคะ เมื่อกี้จันแพทบอกไปแล้วนะคะ ก็คือเซ็นให้เปิดเข้ามาเพื่อที่จะให้เงินไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ